ตัวหลักของพุทธศาสนาก็คือว่า เมื่อตาย ตายก็ ถ้าว่าถึงตามที่อภิธรรมเนี่ยได้ สอนมาก็จะวางเป็นหลัก คนที่จะตายก็จะมี จิตมันก็จะเข้าสู่ ภาวะ ที่เป็นพื้นของมัน ภาวะที่เป็นพื้นก็คือภวังคจิต จิตที่เรารับรู้ ดำเนินภารกิจต่างๆเนี่ยเขาเรียกวิถีจิต จิตที่ขึ้นสู่วิถีวิถีก็คือเนี่ยที่ออกมาสู่การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีการรับรู้ที่รู้ตัวเนี่ย เรียกว่าวิถีจิตจิตขึ้นสู่วิถี ทีนี้เมื่อจิตไม่ขึ้นสู่วิถีอย่างเวลาหลับ จิตมันก็อยู่ในภาวะที่ มีการเกิดดับสืบต่อเป็นกระแสอยู่แต่ไม่อยู่ใน วิถีมันก็เป็นภวังค์ จิตที่เป็นภวังค์นี่ท่านก็แปลว่าจิตที่เป็นองค์แห่งภพ มันก็ ไปของมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วจิตของเราก็จะขึ้นมาสู่วิถี แล้วก็ลงไปอยู่ในภวังค์ ก็สืบต่อกันไปตลอดชาติภพ นี่ตอนจะตายเนี่ยท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่าคนใกล้จะตายนี่ จิตมันจะมี และขั้นตอนของการไปสู่ความตาย ตอนหนึ่งมันจะมี กรรมนิมิตนะก็คือภาพของกรรมหรือการกระทำของตัวเอง ในอดีตเนี่ย ว่าคนที่จะตาย เหมือนกับฉายภาพยนตร์ย้อนหลังหมดทั้งชีวิต ว่าตัวได้ทำอะไรต่ออะไรมามันจะปรากฏกับตัวเอง อย่างรวดเร็วมา จิตมันบันทึกเก็บไปหมด แล้วมา เป็นคัดได้ไปกรรมนิมิตคือนิมิตหรือภาพของกรรมการกระทำของตน ในอดีต เมื่อกรรมนิมิตจบแล้วก็จะเป็นคตินิมิตนิมิตก็เป็นนิมิตก็คือภาพที่เป็นตัวแทนหรือเป็นสื่อ เป็นเครื่องหมายของคติคติที่จะไปเกิด ว่า จะเป็นภาพเนื้อจิตอยู่ในภาวะดีงามได้ทำกรรมดีมาก็ เห็นเป็นภาพที่ดีงามเช่นเป็นสวนสวรรค์เป็นที่รื่นรมเป็นที่อะไรก็แล้วแต่ ที่ดีงามน่าชื่นใจ นี่ถ้าหากว่าเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ออกมาเป็นคตินิมิตที่น่ากลัวเป็นไฟไหม้เป็นอะไรต่ออะไร แล้วก็ต่อจากนั้นก็จึงจะดับ แล้วก็ตายไปก็ไปตามคติ แต่ที่ก็คือสนองหรือสอดคล้องกับภาวะจิตของตนเอง หรือสภาพจิตของตน ก็คือสภาพจิตนั้นมันถูกปรุงแต่งด้วยกรรม ก็เป็นธรรมดา ก็กรรมก็ตั้งแต่ความคิดของเรา จิตความคิดความเศร้าหมองก็มาจากประมวลจากการกระทำทั้งกายวาจาใจทั้งหมด นี่ตอนนั้นถ้าเรา มีสติเราอาจจะเอาจิตไปกำหนดจับเอาสิ่งที่ดีงามมาไว้กัน จิตของเราไอ้ตัว สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในความทรงจำมันก็เข้ามาไม่ได้ ก็อยู่กับสิ่งที่ดีก็ ก็กลายเป็นว่าตอนที่จะตายนั้นเป็นกรรมที่ดีไปเป็นมโนกรรมที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล จิตก็ผ่องใส เนี่ยมันก็กลายเป็นได้ได้นิมิตที่ดี ก็ไปดีได้เพราะนั้นตอนจวนจะตายเนี่ยก็ถือเป็นสำคัญที่ว่า อยู่ที่ว่าจิตจะเป็นยังไง ก็พยายามกันมาแต่โบราณก็ถือตามหลักคำสอนที่ว่าเนี่ยก็คือพยายามจะให้คนที่จะตาย ได้มีสภาพจิตที่ดีที่สุด ญาติมิตรผู้หวังดีก็จึงพยายามกันนักที่ว่า มาช่วยเพราะว่าคนที่จะตายเองเนี่ยจิตก็ว้าวุ่นมันก็มี หรือเมื่องั้นก็เคว้งคว้างเลื่อนลอย บางทีจับพลัดจับผลูก็ไปเอาอารมณ์หรือว่าความทรงจำเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นมา แม้แต่คนที่ทำกรรมดีอยู่เสมอแต่เกิดไปมีอะไรค้างใจอยู่นิดหน่อย ตอนนั้นเกิดไปนึกอันนั้นขึ้นมาก็จิตไปในภาวะเศร้าหมอง เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามรวมแล้วก็คือพยายามให้ตอนที่จะดับเนี่ยให้อยู่ในภาวะจิตที่ดี